ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน first vlog นะคะ วันนี้เราก็ กำลังจะไปสยามนะคะ ก็คือนัดเพื่อนไว้ตอนเที่ยง ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาเที่ยงแล้ว Oh my god เที่ยงแล้วจริงๆ เจอเพื่อนแล้ว คอนเซปต์คอนเซปต์ ได้มาแล้ว
อ่าหน้าหน้าร้านอยู่ไหนอะ อยู่นี่
ได้เยอะมากร้านร้านอะไรวะ
เพลาเพลา
ร้านอ่าร้านนี้ร้านนี้
ตอนนี้เราก็จะไปกิน ร้านอะไรนะ
yuzu omakase
yuzu omakase นะครับ
อ่ะฮะไม่ผิดทางด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่อ่ะเหรอ
เอ้ยถูกแล้วถูกแล้ว
ไปไปไป
แล้ว yuzu omakase ชั้นสอง
การ
ไป
ไปกัน
ไป ไป เพลินๆลืมเวลากินโอมากาเสะเฮ้ยไม่เห็นอะ
ยังไม่ อีกห้านาทีก็ต้องไปแล้วแบบ
เออไม่ที่จริงอะเขาบอกว่า
อีกห้านาทีจะเริ่มกินแล้ว
ให้ถึงก่อนเวลาสิบห้านาทีเว้ย ใช่ไหมใช่
ใช่แต่ตอนนี้เหลือห้านาทีแล้วยังไม่ไป
วิ่ง วิ่ง ไม่เหนื่อยจัง วิ่งมาถึงแล้ว
จริงเหรอ
เหนื่อยมาก
แรกก็คือลืมถ่ายไปแล้วนะครับอยู่ตรงนี้ ไม่ทันแล้ว ทางขวานะครับก็คือเป็นเต้าหู้ แล้วก็ตามด้วยอะไร
เห็นแล้วโควะ
ก็คือเป็นเห็ดทรัฟเฟิลใช่
อืมแล้วก็ตรงกลางก็คือ
ถั่วและญี่ปุ่น
ถั่ว ถั่วอะไร คามิสเกะ
เป็นทรัฟเฟิลอยู่ข้างในแล้วก็เห็ดทรัฟเฟิลใส่ปลาแซลมอนแล้วก็ทูน่า bluefin อ่า คำเดียวหมดเลย
อ๋อ มีหอยด้วย
แกะแล้วอ่ะ อยู่โรงเรียน
อันนี้เป็น เป็นอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรนะคะ ซอเบยูสุมะม่วง อู้มะ มันม่วง อ๋อ มันม่วง ลอง นี่กินเสร็จแล้ว อิ่ม ชอบเมนูไหนมากที่สุด
ชอบ
อุ้ย
ไอ้ที่มันเป็นแบบมันจะเป็นโรโรเป็นหมอนหมอนนะ
เออมันจะอยู่ในหมอน
ใช่ใช่
เดี๋ยว insert insert ภาพ insert ภาพแปะ
แล้วก็แบบมีอิกุระ
มีอะไรนะ
มีอิกุระ มีผงทอง
อ่า
มันสุดยอด
แล้วมันมีอันนั้นด้วยป่ะทัฟเฟิล
เออมีทัฟเฟิลด้วย
ใช่มีทัฟเฟิลด้วยก็คือเป็นครั้งแรกที่ได้กินทัฟเฟิลเฮ้ยฝนตกอ่ะ
ทัฟเฟิลก็คือแบบ แพงสุดแล้วเว้ย
ทัฟเฟิล เออแต่ก็คือในนั้นอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รับรสทัฟเฟิลเลยนะเอาจริงปะ
เออ มันแบบนัวมาก
เออมันนัวมากแบบทุกอย่างโอเค ตอนแรกอะคิดว่าจะไม่อิ่มนะแต่พอกินมันก็อิ่มนะเออมันก็อิ่ม ถือว่าโอเคประสบการณ์ใหม่ <laughs> อันนี้ก็คือติดฝนนะคะ เปียก
วิ่งฝ่าฝนคือไม่ไหวแล้ว
เปียกมาก เปียกมาก แบบว่าสอง channel <laughs> เฮ้ยคนต่อแถวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เอาไว้ดูกุชชี่ อ่า อ่า ใช่ ไม่ติดแม่นะ กิน swensen ขอจบคลิปเอาใหม่หนึ่งสองขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็คือจบ vlog แล้ววันนี้มา
อย่าลืม เอง
อยู่ห้างทั้งวันเลย ซึ่ง เราก็
Don't forget to subscribe and like and share.
ใช่ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กระทืบกระทืบก็คือ
กระทืบไลค์
first vlog ใครแบบว่ามีอะไรแนะนำหรือว่าให้เราปรับปรุงอะไร ก็คือคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์เนาะ